คำว่า bully เนี่ยก็หมายถึง lover หรือ sweetheart หมายถึงคนรักนั่นเองนะครับ
Do you want to know?
สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาดูคำว่า bully กันนะครับ หลายคนเนี่ยรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าคำนี้มันแปลว่าอะไรนะครับ แต่เรามาดูต้นตอของคำว่า bully กันดีกว่านะครับ ว่ามันมาจากยังไงแล้วมันเปลี่ยนไปยังไงในปีทศวรรษนะครับศตวรรษที่
นะครับ
สิบห้า นะครับในปีศตวรรษที่ สิบห้า เนี่ยมันมีการใช้คำนี้นะครับกันอย่างแพร่หลายเลยนะครับ หมายถึงอะไรนะครับว่า bully เนี่ยก็หมายถึง lover หรือ sweetheart หมายถึงคนรักนั่นเองนะครับ ความรักนะครับ คนรักอ่าแล้วมันเปลี่ยนไปได้ไงนะครับอ่ามากลางๆนะครับก็คือในศตวรรษที่ สิบเจ็ด นะครับ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงครับ กลายเป็นคำนี้มาใช้ในเรียกเพื่อนนะครับ a good fellow นะครับก็คือพวกเพื่อนต่างๆนะครับคนที่ดีๆเนี่ยคนที่ดีๆกันกลายเป็นเพื่อนกันนะครับ จากคนรักกลายเป็นเพื่อนแล้วนะ <laughs> คนรักกลายเป็นเพื่อนเห็นไหมเริ่มเห็นภาพอะไรบางอย่างนะคนรักเปลี่ยนกลายเป็นเพื่อน แล้วมันก็เลยเป็น harassers of the weak นะครับก็คือการคุกคามคนที่อ่อนแอกว่า ใครอ่อนแอก็แพ้ไปครับ อย่างนี้หมายความว่าบูลลี่มันคืออะไรกันแน่นะครับ รักกลายเป็นอะไรครับเพื่อนแล้วจบท้ายคือการเกลียดชังเห็นไหมครับ เป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ยโอเค ใครอ่อนแอก็บูลลี่บูลลี่ โอเคนะครับ ถือว่าเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ เอามาขำๆกันเฉยๆนะครับว่าจากรักเปลี่ยนกลายเป็นชังได้ไงเห็นไหมครับ ความรักความชังกลายเป็นสิ่งเดียวกันเลยนะ ช่วงแรกคนรักกลายเป็นเพื่อน พอเป็นเพื่อนเสร็จรับไม่ได้เป็นชังเลยเห็นไหมครับ โอเค พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ กับครูหยง จีเนียสสแควร์สู่โลกการเรียนรู้สู่อัจฉริยะทุกทิศทาง โอเค พบกัน see you again next time ครับ บ๊ายบาย.